ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยก็เจอกับจิ๊บอีกแล้ว ลุคนี้ก็เป็นลุคที่แบบว่าจิ๊บตั้งใจจะมาทำเป็นลุค late summer นะคะ เพราะว่า ปิดเทอมไป สาม เดือน แต่ก็คิดไม่ออกสักทีว่าตัวเองลืมทำอะไร ก็เพิ่งมาคิดได้ว่าตัวเองลืมทำคลิปแต่งหน้าในลุคแบบซัมเมอร์โทนหน้าร้อนนะคะ ก็จะเป็นโทนสีส้มแบบนี้นะคะ ถ้าใครอยากรู้ว่าลุคนี้แต่งยังไงไปดูกันเลย พิว ขั้นตอนแรกเลยจิ๊บเริ่มใช้เป็นของเอ่อเอสเต้เนาะมันเป็นรองพื้นตัวนี้คือมันดีมาก ก็แต้มห้าจุด จิ๊บก็ห้าจุดใหญ่ๆ ของจิ๊บ ก็ทาไปหนึ่งสองสามสี่ห้าเพิ่มเป็นหกแล้วกันเจ็ดด้วย แปดเก้าเออให้มันถ้วนนะสิบสิบเอ็ดนะสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าค่อยๆแถบๆไป แล้วแต่ความถนัดของมนุษย์โลกนะคะ มาต่อด้วยคอนซีลเลอร์นะคะ จิ๊บใช้ของ เอ็น วาย เอ็กซ์ หรือว่า Next นั่นเองตัวนี้ ทำตามนี้เลยเนาะ ก็ใต้ตา ใต้ตาสองสองข้าง แล้วก็ตรงจมูก ตรงนี้ ตรงที่มีสิวนั่นแหละ แล้วก็จมูกนิดหน่อย แล้วก็หน้าผาก คางด้วย ทีนี้ก็ใช้เป็น Foundation Stick ของ Maybelline New York Fit Me นะคะ ตัวนี้ จิ๊บใช้เป็นเบอร์ สามห้าห้า หรือ Coconut นั่นค่ะ จะหมดแล้ว ยังไม่ได้ซื้อใหม่เลย เพราะไม่มีเงินนะคะ แล้วจิ๊บก็ใช้เป็น Wet and Wild Contouring นะคะ ก็วนไปค่ะ ทำปากจูๆด้วยเด้ มาถึงส่วนของตานะคะ จิ๊บก็ใช้เป็น palette เดิมของจิ๊บกับ Morphe จิ๊บก็จะเลือกใช้เป็นสีอ่อนที่สุด ไม่ใช่ที่สุดสิ สีน้ำตาลตัวนี้นะคะ กับแปรง กับแปรงอะไรเนี่ย Base Eyeshadow Brush นะคะ ของ Real Technique ตัวนี้ คู่กับสีน้ำตาลตัวนี้ เคาะเคาะเคาะแล้วก็ทาไปที่เปลือกตาเลย แล้วก็เป็นสีน้ำตาลเข้มขึ้นมานะคะ ทาไปแค่ครึ่งตาพอ จะเปลี่ยนเป็น Shading Brush ตัวนี้นะคะ ของ Real Technique ตัวเดิม แล้วก็ตัวนี้จะเป็น Next นะคะ เป็น brush เป็น blush on ของ Next ตัวนี้ สีส้มแป๊ดเลย จิ๊บก็จะมาทาเป็น Eyeshadow เหมือนกัน แต่หาวิธีเปิดก่อนแป๊บนึงนะ เปิดยากจังวะ นี่ไง ก็แตะๆไปนะคะ ผสมกับสีน้ำตาลเข้มตัวนี้ ผสมกัน แล้วก็คัดเบ้าค่ะ ใช้เป็นสีส้มตัวนี้เลย ทาไปตรงเปลือกตาที่เหลือที่เราไม่มี นั่นแหละ มาต่อด้วยการกรีดอายไลเนอร์นะคะที่ใช้ของ Etude นะคะ แล้วก็ใช้เป็นสีน้ำตาลตัวนี้นะคะ ทาไปที่ใต้ตาแบบนี้เลย ตัวนี้นะคะ เคาะนิดหน่อย แล้วก็ทาไปที่กลางตาเลย แล้วก็ใช้ shimmer ตัวนี้นะคะ เพิ่มความสว่างให้หัวตาของเรานะคะ แล้วก็ใช้เป็น blush on สีส้มนะคะของ อี แอล เอฟ นะคะ หลังจากนั้นนะคะ ปัดขนตาล่างนะคะ ทาดา ก็จบไปเรียบร้อยนะคะสำหรับลุคนี้ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันเนาะและทุกคนสามารถติดตามการอัปเดตของจิ๊บได้ผ่านทางช่อง Facebook นะคะ นี่คือ Facebook จิ๊บนะคะ ส่วน Instagram นะคะก็เอ่อ ไอ จี หลักนะคะก็จะเป็น jeepfical นะคะ ส่วน ไอ จี สำหรับ Makeup นะคะก็จะเป็น Jeeps Makeup หรือเปล่าวะ น่าจะใช่ ใช่ใช่ใช่ Jeeps Makeup นะคะ แล้วก็ช่องทองช่องทอง อะไรคือช่องทอง ช่องทางของ YouTube ของจิ๊บนะคะ ก็ YouTube นี้เลย jeepfical แล้วก็เป็นแล้วก็เว้นวรรค P นะคะ jeepfical เว้นวรรค P นะคะ นี่คือช่อง YouTube ของจิ๊บทุกคนสามารถกดติดตามแล้วกด subscribe จิ๊บได้เลย ยังไงก็ ไปแล้วดีกว่า ติชมได้นะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย ไปแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว